ค่ะเนาะก็เลยใส่แดงนะคะเนาะเป็นเป็นกุ้งยิงไปเป็นค่ะ
น้องทับทิมอยู่ไหนแล้วคะ คุณมิโฟ
ลุงก็อยู่บ้านค่ะ ขึ้นไลฟ์คุยกับ FC แต่เช้าละใช่นะคะเนาะ
ไม่ได้ไปไม่ครบใช่ไหมคะ
เมื่อเช้าก็เข้าไปดูค่ะจะดูทุกวันถ้าลุงขึ้นไลฟ์นะคะเนาะอ่าไม่ว่าอยู่เชียงรายอยู่ที่นี่ก็นี่ก็เข้าไปเมื่อเช้านะคะเนาะตามันบวมนะคะอ่า
น้องรักยิ้มวันนี้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะ
ว่าอะไรนะ
สามสาวใส่สีแดงเหมือนประชดอาทิตย์
สวัสดียามเช้าครับพี่ติ๋วคุณมิโฟ
<laughs> เดี๋ยวนะว่าไงนะน้องเบียร์บอกว่าสามสาว ใส่สีแดงเหมือนประชดพระอาทิตย์
อ๋อสายบัวแต่งตัวเกอร์
อืม
เลยแดง
สายบัวแต่ง
ใช่ค่ะ
แดงจริงๆเลย
ตัวเก้อยายขึ้นหัวข้อของยาย
ใช่ค่ะ คุณสนธิวิทย์บอกว่า วันนี้อะไรเอ่ย
วันนี้แม่ใส่สีแดงจะถูกหรือแพง
เอาแดงไว้
ก็ขอแดงไว้ก่อนใช่ไหมคะแม่ วันอาทิตย์ต้องแต่งตัวให้ถูกวันค่ะยายพรุ่งนี้ไปไหนคะ
ค่ะสวัสดีจ้า น้องโอ๊ตจ้าโอ๊ตใส่แดงมาเนอะวันนี้เดี๋ยวเราไปเต้น
อันนี้
มิ
หน้าบ้าน
ก็ยังไม่
โฟ
เลิกกัน
ทราบค่ะ
มิโฟ
สวัสดีป้าจำลองคนสวย
น้องโอ๊ตเดี๋ยวใส่สีแดงมาเนอะวันนี้นะเรามาเจอกันที่แดงหน้าบ้านลุงนะหน้าช็อปนะคะเนาะ
กดให้แล้วค่ะคุณยาย
ค่ะจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะนะคะเนาะ
บ่าวอุดรครัวบ่าวอุดรว้ายสวัสดีค่ะ
กฐินวัดบ้านป่าน้อยเลื่อนไปวันลอยกระทงแทนครับ อ๋อเหรอคะ
สวัสดีนะคะบ่าวอุดรจนจินแลนด์
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ วันไปวัดไม่นะ
บ่าวอุดร
อ๋อ
รู้จักบ่าวอุดรไหมพี่อย่าว่าได้
รู้
ดู
ไม่รู้เชยเลย
รู
ลูก้บ่าวอุดรไม่รู้ได้ไงก็เข้าไปตลอดช่องบ่าวอุดรนะคะเนาะ
อ่าสายฟาดค่ะสายฟาด
บ่าวอุดรน่ะ
สายฟาด
อืม
รู้จักพี่ติ๋วปะ
นะคะเนาะ
อ๋อ
รู้จักจันหอมชาแนลไหมเอ่ยค่ะพี่หอมไปสอนกุ้งเหรอคะ
อืม เดี๋ยวได้เงิน เดี๋ยวได้เงินน่ะ ส่งเงินมาให้ไปทำแค้วในเด้อบ่าวอุดรเอ้ย
กุ้งถูกยิงตาเอาใช่นะคะเนาะ
แต่ว่าโรงพยาบาลเขายังไม่เปิดค่ะ
กุ้งยิงตา
เขาบอก
บ่าวอุดรอ่ะบ่าวอุดรมาช่องพี่ติ๋วหน่อยดิบ่าวอุดรอ่ะ
อืม
อย่าลืมด้วยค่ะเข้ามานะคะทักทายในช่องจันหอมชาแนลด้วยเด้อค่ะว่าสั้น
วันไปวัด ไม่ ไม่ไม่ครบไม่ครบเหรอ
ทุกท่านทุกท่านนะคะ
อะไรนะ วันไปวันยา
ค่ะรักยิ้มจ้าจ้าค่ะพี่หอมจ๋าจ๋าน้องรักยิ้มจ๋าสวัสดีจ้า
อยากได้ตุ้มหูของคุณยาย ค่ะ
เออว่ะเอาตุ้มหู
สวัสดีจ้านะคะเนาะ
ทำไมไม่สุทำไมมันสวยจังหนูขอได้ไหม
ค่ะค่ะคุณนงศรีสวัสดีค่ะ
ตุ้มหูนี่ก็ FC จัดมาให้ค่ะ
คุณค่ะคุณนงศรีสวัสดีค่ะยินดีสวัสดีตอนเช้าค่ะ
อ่า
ตอนเช้าๆค่ะจ้าสวัสดีทุกท่านนะคะเนาะค่ะ
FC จัดมาให้ค่ะเพราะว่า
ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
เอ่ อยาเขาเขารู้ว่ายายชอบอืมหวัดดีหวัดดีค่ะยาย
ค่ะ ค่ะ
ลองคนสวย
ค่ะค่ะสวัสดีจ้าน้องโอ๊ตนะคะเนาะค่ะน้องนิชคุณนะคะเนาะค่ะ
เต็นซ่าวิภา บ่าวอุดรไทย USA อยู่อเมริกากดหัวใจสามดวงมาเลย คิดบวก บางครั้งก็คิดบวกค่ะบ่าวอุดร บางครั้งก็คิดไม่บวกยายนั่นแล้วแต่อารมณ์ค่ะ
อารักยิ้มอภิ
อืม
ถ้าของขึ้นก็ลบไปเลย
นิชคุณนะคะค่ะ
ถ้าของขึ้นแล้วก็บ่ได้คิดบวกเลยค่ะ คุณบ่าวอุดรเจ้าค่ะอืมเรื่องจริงค่ะ
ถ้าของขึ้นก็ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม เรื่องจริงยายไม่พูดโกหกได้
<laughs> มันก็เป็นของธรรมดานะคะ
สวัสดีนะคะ
คนเราก็มีอารมณ์มั่งไม่มีอารมณ์มั่ง
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
สวัสดี
ยาย
นะคะค่ะ
ทุกท่านนะคะ
จำลอง
วันนี้
ดีจ้าน้องรักยิ้มทักทายกันเด้อค่ะอย่าลืมเด้อค่ะ
เป็นพี่สายบัวค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้ค่ะ
แต่งตัวสวยจังเลยมาดามการชยาค่ะ
สีแดงจะมาจากช่องป้าจำลอง สวัสดีเจ้าขอบคุณเจ้ามาจากช่อง ป้าจำลองนะคะค่ะ
FC ชลบุรี
ขอบคุณเจ้า
คุณสุ
ค่ะ
นะคะเนาะ
กัญญาสุวรรณเพนสวัสดีนะคะส่งหัว
ขอบคุณเจ้านะ
พี่
ใจมา
คะ
ติ๋ว good
สามดวงขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
morning จ้
นะคะคุณมานิ่ง
นะคะ
า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะเนาะ
สวยแพ็คคู่นะจ๊ะ อืม
ขอบคุณนะคะ
ยายแต่งตัวสวยขึ้นทุกวัน
อ่าทักทายกัน
มีเสื้อผ้าก็แต่งเพอะเวลาเราไปขายถ่านก็ไม่ได้แต่งค่ะ
อืม นั่นนะนะคะค่ะแอดโอสวัสดีแอดรักยิ้มแอดเบลด้วยค่ะ
อืม นะคะ ก็เลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเรา
คุณวร
แต่ง
สอง
ภา
ไปเลย
คนสามคนจะไปเต้นหน้าบ้านวันนี้ใครนี่
ไกรจักรสวัสดีนะคะ
อืม
พร้อมใส่สีแดงด้วยกันค่ะเข้ามากดให้แล้วค่ะพี่จันหอมค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะ ช่องพี่จิ๋วนะคะ
คุณสุดารักษ์นะคะเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวได้อ่านไว้ค่ะ สุดารักษ์ใช่นะคะเนาะ
เข้าช่องพี่แล้วจะเห็น
เป็นตาพี่หอมเป็นกุ้งยิงนะคะ
หืม
ได้สองสามวันก็เลยสั่งซื้อแว่นมาใส่ขอบคุณ
เข้าช่องพี่แล้วก็จะเห็นยายด้วยนะคะ
เอาก็นี้แหละ
มากๆนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจกับช่องจันหอมชา
มันไล่นี่ก็เห็น
สวัสดีค่ะคุณติ๋วคุณชานิดา
แนลนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคะ
วันนี้ไลฟ์สามช่องเลยค่ะสี่ช่องช่องลูกได้ไหมตัวนะคะเนาะค่ะค่ะเช้านี้หาอะไรกินกันพี่ค่ะสามสาวชุดแดงก็ยังเช้ากินกาแฟกันแล้วนะคะเนาะ
อืม วันนี้สวยทุกคนเลยแดงทุกคนเลย
ใส่ไม่เข้า
ขอบคุณค่ะนะคะ
อือฮึใช่ไหมเข้าบอกมันใหญ่บอก
ไม่ไม่หา
สวัสดีค่ะคุณยายกดให้แล้วค่ะ
หารูไม่เจอใช่ปะ
ค่ะ จากอเมริกาค่ะ คุณยาย
ค่ะขอบคุณนะคะเนาะ
ให้หวยค่ะ สี่หกเจ็ด
โอ้
สี่หกห้า
คุณวรภาก็อยู่หน้าพระลานสระบุรีค่ะอ๋อเหรอคะ
ยายยายไม่ซื้อหวยค่ะ มันผิดศีลค่ะ
เดี๋ยวพี่กลับไปลพบุรีแล้วเจอกันนะคะ
เว้ย
จะถูก
กลับไปทำไมลพบุรีไม่ต้องกลับ
จะแพง เอาแดงไว้ก่อนนะคะเนาะ
ไม่ต้องกลับนะคะลพบุรีจะอยู่นี่
ตายตายตาย
จะอยู่ตรงนี้ไม่ให้กลับลพบุรี
ไว้ ก่อน
ไม่กลับไปเขาก็ไล่ออกจากบ้านแล้วค่ะ
ใครคะไล่ก็ไล่โลดเราก็เอา อันนี้มาอยู่ให้ป้า
สามแดงด้วยค่ะวันนี้นะคะเนาะ
พี่จิ๋วกลับลพบุรีวันไหนคะ
แมงกระเบื้อ
ไม่ได้ไปกฐินก็ไม่เป็นไรเด้อค่ะเนาะ
อ๋อคุณวรภาอยากรู้จักเหมือนกันได้ค่ะได้
เราก็
เดี๋ยวพี่จิ๋วไปแล้ว add ไลน์พี่จิ๋วมาเลยค่ะศูนย์เก้าสามหนึ่งสามเก้าห้าหนึ่งห้าเก้าค่ะ
ใครคะ
เดี๋ยวเจอกันเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
กลับวันไหนเหรอคะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
กลับวัน
ค่ะ กินกาแฟกันแล้วนะคะเนาะข้าวยังไม่กินกันค่ะ
วันไหนกลับวันไหนกลับวันไหน
หมดกระถินก็กลับ
หมดกฐินนะคะ
อืม
วันนี้ วันนี้ไม่ได้ไปวัดใช่ค่ะ
คุณยายวันนี้ วัน
วันนี้ไม่ได้ไปค่ะ
คุณยายคะวันนี้ร้องเพลงให้พวกหนูฟังหน่อย
เอาเลยนะคะ
เพลงอีหยัง อยากฟังเพลงอะไร
วันนี้บ่ได้ไปค่ะ
กะถินงดเหรอคะ คุณนักเขียนกะถินบ่ถูกเด้อกะถีว่ะถอถอฐานสระอีนะจ๊ะ
แต่ง แม่สายบัวแต่งตัวคอย
ค่อยเขารีบเขา
ที่รัก
เกอร์เลยค่ะ
รีบ
อืม
แม่สายบัวแต่งตัวคอยเกออเด้อจ้าเนาะ
สวัสดีค่ะป้าลอง ทำไมถึงเลื่อนกฐิน อันนี้ก็บ่ทราบกับบอสค่ะ
อืม
ดีมากเลยค่ะยายให้ทำบุญและได้ทำบุญทอดกฐินตั้งเก้าวัด
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่ถึงนะคะ ยายเดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะหกนาทีก็ขอขอบคุณค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ยายนะคะบ่าวอุดรไประบอก
ยายแล้ว